นี่คือ SUV รุ่นใหม่ที่ทุกคนรอคอยรถที่รวมความหรูความแกร่งและความคุ้มค่ามาไว้ในคันเดียว เตรียมพบกับ Toyota Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก ที่พร้อมจะเขย่าวงการรถ SUV ในไทยแบบไม่เหลือที่ให้คู่แข่งยืน Toyota Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่ดูพรีเมียม แต่ขับง่ายและเข้าถึงได้มากกว่า Fortuner รุ่นใหญ่ดีไซน์ภายนอกยังคงเอกลักษณ์ความเป็น SUV สายพันธุ์ Fortuner ชัดเจนตั้งแต่ไฟหน้าแบบเลดดีไซน์คมเฉียบไปจนถึงกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมที่ให้ความรู้สึกทรงพลัง ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายโค้งเว้าอย่างมีมิติ ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วเสริมความสปอร์ตและท้ายรถดีไซน์เรียบหรูพร้อมไฟท้ายเลดแบบต่อเนื่องที่ดูหรูหราเกินตัว ขนาดตัวรถนั้นเล็กกว่า Fortuner ปกติเล็กน้อยแต่ยังให้ความสูงและท่านั่งแบบ SUV เต็มรูปแบบเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางไกล ตัวรถใช้แพลตฟอร์มใหม่ที่เน้นความมั่นคงและประหยัดเชื้อเพลิงกว่าเดิม ซึ่งคาดว่าจะพัฒนาอยู่บนพื้นฐานเดียวกับ Corolla Cross รุ่นล่าสุด ด้านเครื่องยนต์ Toyota เตรียมวางสองทางเลือกให้ลูกค้าได้เลือก รุ่นแรกคือเครื่องเบนซินไฮบริดขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร ระบบไฮบริดเจเนเรชันใหม่ของ Toyota ที่ให้กำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าพร้อมเกียร์ อี ซี วี ที ที่ขับเรียบลื่นประหยัดน้ำมันสุดๆ ส่วนรุ่นสูงสุดคาดว่าจะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรไฮบริดให้กำลังถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าตอบสนองแรงบิดได้ดีกว่าเดิมมากและแน่นอน Toyota ยังให้ความสำคัญกับความทนทานและค่าบำรุงรักษาที่ต่ำตามสไตล์แบรนด์ญี่ปุ่น ในส่วนของช่วงล่างนั้น Toyota Mini Fortuner จะถูกจูนให้มีความนุ่มนวลในการขับในเมือง แต่ยังเกาะถนนมั่นใจเมื่อต้องเข้าโค้งหรือขับทางไกล ระบบกันสะเทือนหน้า MacPherson Strut และหลัง torsion beam หรือในรุ่นสูงสุดอาจใช้ระบบอิสระแบบ multi-link เพื่อให้ได้ feel การขับใกล้เคียงกับ SUV ระดับกลางอย่าง Fortuner ตัวจริง เปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารจะพบดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างความทันสมัยและความหรูอย่างลงตัว แผงคอนโซลหน้าใช้วัสดุนุ่มมือหน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด สิบจุดห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบและไฟ Ambient Light ที่ปรับสีได้ตามอารมณ์เบาะนั่งกว้างนุ่มรองรับสรีระได้ดีโดยเฉพาะเบาะหลังที่พับแยกได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ เทคโนโลยีในรถคันนี้ Toyota จัดเต็มไม่แพ้ SUV ราคาแพงทั้งระบบสตาร์ทรถด้วยปุ่มระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซนกล้องรอบคัน สาม ร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัตินอกจากนี้ยังมาพร้อมชุดระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง Toyota Mini Fortuner ถูกวางตำแหน่งให้อยู่ระหว่าง Corolla Cross และ Fortuner รุ่นใหญ่หมายความว่าราคาจะเริ่มต้นอยู่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสน บาทไปจนถึง หนึ่งล้านหกแสน บาท ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากสำหรับ SUV ที่ให้ภาพลักษณ์และ feel การขับแบบที่ใหญ่ แต่ใช้งานง่ายกว่าประหยัดกว่า และราคาย่อมเยาวกว่า ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดอย่าง Honda เอช อาร์ วี หรือ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า Mini Fortuner จะได้เปรียบเรื่องความแข็งแรงความอเนกประสงค์และความน่าเชื่อถือในระยะยาวซึ่งเป็นจุดเด่นที่ Toyota ทำได้ดีเสมอนอกจากนี้ดีไซน์ภายนอกยังให้ความรู้สึกเหมือน SUV จริงจังมากกว่าเจ้าอื่นที่ออกแนว crossover ถ้าเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันอย่าง Honda เอช อาร์ วี Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า หรือแม้แต่ เอ็ม จี เอช เอส Mini Fortuner จะได้เปรียบในเรื่องของความแข็งแรง ความน่าเชื่อถือของแบรนด์ และความรู้สึกที่เหมือน SUV จริงๆ มากกว่า crossover ทั่วไป อีกทั้งยังให้ตำแหน่งเบาะนั่งสูง มุมมองกว้าง และระบบขับเคลื่อนที่พร้อมลุยมากกว่า Toyota Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก จึงเป็น SUV ที่ไม่ได้เกิดมาแค่เพื่อเติมเต็มช่องว่างใน line-up ของ Toyota แต่มันเกิดมาเพื่อให้คนไทยเข้าถึงคำว่า SUV ตัวจริงได้ง่ายขึ้นรถคันนี้ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวคนทำงานและสายท่องเที่ยวในคันเดียว เสียงบรรยายปิด และนี่คือ Toyota Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก SUV รุ่นใหม่ที่พร้อมจะเขย่าวงการรถอเนกประสงค์ของไทยให้สะเทือน กับดีไซน์หรู สมรรถนะดีเยี่ยมเทคโนโลยีล้ำหน้าและราคาที่คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ เสียงจบพร้อมดนตรีช่องสยามสปีด นี่คือสยามสปีดเสียงของคนรักรถตัวจริง ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารรถใหม่ก่อนใคร แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า